ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราจะพามาเข้าสวนลำไยอีกรอบนะครับ วันนี้เราจะมาพ่นยานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเพี้ยแป้งฮะ เข้าหน้าฝนแล้วนะฮะ มีความชื้นหน่อยเพี้ยแป้งก็จะลงนะฮะ นี่ครับเพี้ยแป้ง นี่นะครับ นี่ฮะหนอนกิน หมดละนะฮะ ดำๆข้อดีคือไม่ต้องแต่งลูกฮะ ไม่ต้องเสียค่าแรงงานแต่งลูก ส่วนยาที่เราใช้นะครับก็จะเป็น เป็นยาฆ่าแมลงทั่วไปนะครับฆ่าเพี้ยแป้งเพี้ยทุกอย่างหนอนแมลงได้หมดนะครับ ผสมได้หมดแล้วก็ยากันเชื้อราก็จะมี หลายสูตรด้วยกันนะครับแล้วแต่นะครับเป็นราดำ ราน้ำค้างนะครับได้หมดนะครับราทุกชนิด เราฉีดเพื่อควบคุมไว้นะฮะควบคุมไม่ให้มันลูกระบาด ระบาดให้มันไม่ให้มันลามนะฮะ ครับเพราะว่าหน้าฝนนี่ความชื้นมันสูงมากเชื้อรากำลังทำงานนะครับ ก็เหมือนกับอย่างกับเห็ดนะครับ เห็ดถ้าเกิดว่า อากาศร้อนๆแล้วฝนตกใหม่ๆเนี่ยเห็ดก็จะงอกเหมือนกันเชื้อราก็เหมือนกันนะครับก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องพ่นยานะครับ การทำงานนะฮะ นะครับการทำงานก็ทำงานยังไงเนี่ย ของผมก็ใช้แค่ธรรมดานะครับไม่ได้ใช้มอเตอร์มอเตอร์อะไรแล้วครับเป็นเครื่องเก่าๆนะครับ เป็นเครื่องสามสูบแล้วก็มีเครื่องยนต์ของ เอ่อเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับหนึ่งตัวครับ เก่ามาก ซ่อมหลายรอบแล้วแต่ใช้ได้ดีนะครับ อันนี้เครื่องพ่นยาธรรมดาสามสูบนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับมันจะมีขนาดหกหุ่นนะครับแล้วก็ขนาด แปดหุ่นนะครับแปดหุ่นก็คือหนึ่งนิ้วนะครับ ถังก็จะเป็นถัง พันลิตรนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานครับการทำงานของมันก็ จะมีท่อน้ำน้ำเข้านะครับทางนี้นะฮะเป็นท่อน้ำเข้านะครับ ที่จะเป็นหัวหัวดูดนะครับ นี่นะฮะหัวดูด อันนี้คือหัวดูดมัน นี่ฮะ เดี๋ยวกำลังงัดขึ้นมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นหัวดูดนะครับนี่หัวดูดจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยเห็นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ให้ดูนะฮะหัวดูดนะครับ ดูดขึ้นมาครับแล้วก็ใส่ไป อันนี้จะเป็นท่อน้ำที่มันเหลือจาก การดูดนะครับดูดมันจะบินก็เรียกว่าท่อย้อนกลับนะครับเนี่ย สายย้อนกลับก็จะมีนะฮะ จอกจากตัวนี้นะครับ สายย้อนกลับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวควบคุมแรงดันนะครับ นี่ฮะ ปิดเปิดตัวนี้นะฮะ ถ้าเราหมุนเข้าก็จะเพิ่มเป็นการเพิ่มแรงดันให้ดูที่เกียร์ตัวนี้นะฮะเกียร์ เกียร์ตัวนี้เกียร์จะขึ้นสูงนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้แค่ประมาณแค่ยี่สิบนะครับยี่สิบ เข็มแดงนะมาที่นี้ นี่ ยี่สิบระดับยี่สิบพอนะครับ สองบาร์ประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ปรับตัวนี้เวลาเปิดก็เปิดประตูนะมันจะมีวาล์ว เนี่ยมีบอลวาล์วตัวนี้ฮะ เนี่ยเปิดตรงนี้ครับ เนี่ย ไม่มีอะไรมากเครื่องยนต์ก็ธรรมดา นะครับ นะครับ นะฮะ นี่นะครับชีวิตเกษตรกรครับ ไม่ต้องหรูหราไปถีพิถันมากมายต้นทุนเราต้องถูกนะฮะ ถ้าต้นทุนแพงก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ พ่นหนึ่งถังก็ ใช้น้ำมันพอดีเลยนะครับ ถังนั้นก็พอดีเลย อันนี้ก็ประมาณสองลิตรครึ่งนะครับ ใช้ได้ดีโอเคลงทุนแค่ร้อยเดียวก็สามารถพ่นได้ ทั้งสวนได้นะครับ วันนี้อากาศดีฝนตกนะครับตั้งแต่เช้าเลยครับ เมฆก็ครึ้มนะครับแดดไม่มีไม่รู้จะพ่นดีหรือเปล่าถ้าพ่นเพื่อกำจัดแมลงก็ได้ แต่พ่นเพื่อบำรุงก็ต้องใช้สารจับใบหน่อยนะครับ สารจับใบเพื่อให้ ตัวยาที่เราพ่นไปเนี่ยไม่เสียเปล่าให้มันไปเกาะตามใบแล้วมันเกิดการดูดซึมเข้าไปนะครับ ส่วนการจะได้ผลในแบบ ที่แบบแบบมีแดดแดดตอนเช้าๆนี้ก็คงค่อนข้างที่จะได้ผลน้อยกว่าแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ ไม่พ่นครับ โอเคครับ ท่านี้ครับสวัสดีครับ